สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนครับ เราลองมาดูกันว่าในเดือนตุลาคมนี้ครับจะมีสิ่งดีๆ สัญญาณดีๆ อะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ลองมาดูกันครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับ ชาวราศีเมถุนครับ สิ่งดีๆครับในเดือนตุลาคมนี้ครับจะเป็นอย่างไร The Empress ครับ มาถึงเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นความสุขครับ Six of Cups ครับ ต้องบอกว่าจะมีเงิน จะมีคนเปย์เงินให้กับคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม ผมรู้สึกว่ามันจะมี พลังงานนะครับ เออ มีคนมาให้เงินคุณนะครับ แบบนั้น Page of Coins ครับ สัญญาณสิ่งดีๆครับที่จะเข้ามานะครับ เหมือนมีคนหลงเสน่ห์คุณครับ อยากจะให้สิ่งของต่างๆกับคุณนะครับ หรือบางคนก็เป็น energy พลังงานของคนที่แบบ มีคนเปย์อยู่แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็มี Five of Coins ครับ สัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะเข้ามาครับ ชาวราศีเมถุน Knight of Swords ครับ มีคนจริงจังนะครับ จริงจังกับคุณมากๆครับ แล้วก็พร้อมเปย์คุณด้วย หรือคุณอาจจะเปย์ก็ได้นะครับ Knight of Swords ครับ ระวังเรื่องราวของสุขภาพความเครียดครับ ความกังวล สัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเกิดขึ้นที่อาจจะเข้ามาครับ อืม Ten of Swords ครับ บางคนอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าทำงานหนัก พักผ่อนน้อยนะครับ หรือ Energy Ten of Swords เนี่ยมันคือการจบ ในงานที่มันไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ แล้วไปเริ่มมองหาช่องทางลู่ทางใหม่นะครับ ปัญหาต่างๆในเรื่องของงานนะครับ มันอาจจะหมดไปในเดือนนี้ก็ได้ครับ คุณจะเจอทางออกครับเนี่ยชาวราศีเมถุนเป็นไพ่ธาตุดาบครับ ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับธาตุดาบก็คือธาตุของชาวราศีเมถุนนั่นเอง แล้วก็ King of Wands เนี่ยครับใต้สำรับเป็น The Tower ครับ The Tower ตรงนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงนะครับ เชิงโครงสร้างการเปลี่ยนงานนะครับ หรือการที่คุณตัดสินใจนะครับ จะ take action บางอย่างเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับของตัวคุณก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมถุนด้วย The Empress ขึ้นมาในเดือนตุลาคมเนี่ยเนี่ยคุณมั่งคั่งนะครับ มั่งคั่งในที่นี้คือความสุขนะครับ ความสุขการแบ่งปันนะครับ คือคีย์ของของเดือนอ่ะมันคือความสุข ความสุขกับการใช้ชีวิตความสุขกับสิ่งที่คุณมีนะครับแล้วก็ ปล่อยวางความเครียดปล่อยวางความกังวลไปนะครับ ในเดือนนี้เนี่ย Nine of Cups เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคุณมีจินตคุณมีจินตนาการ คุณมีไอเดียนะครับ ที่จะ เหมือนเหมือน manifestation ของคุณอ่ะคุณดึงดูดได้ มันได้ทั้งดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา งาน โอกาส เงิน ช่องทางการสร้างรายได้นะครับ เข้ามา หรือคุณกำลังรอคอยเงินจากการลงทุน รอคอยเงินจากธุรกิจ หรือใครที่ คือในเดือนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะต้องใช้จ่ายเงินออกไปกับในเรื่องราวของบ้าน กับในเรื่องราวของครอบครัวนะครับ แต่มันก็ได้เงินกลับมา มันเป็นเหมือนพลังงานที่ใช้เงินออกไปมีเงินเข้ามา ใช้เงินออกไปมีเงินเข้ามานะครับ คือไม่อยากจะให้คุณไปกังวลนะครับ ในเรื่องราวตรงนั้น บางคนก็อาจจะรู้สึกว่างานที่ทำนะครับ ผลตอบแทนมันอาจจะน้อยนะครับ แต่สิ่งที่คุณลงทุนไปนะครับ ลงแรงไปมันมันมากกว่า ไม่อยากจะให้คุณมองแบบนั้นอะเมื่อคุณมองแบบนั้นมันมันเหนื่อยเปล่าๆ ดังนั้นผมรู้สึกว่าในในเดือนตุลาคมนี้สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนเลยอะครับ คือมุมมองที่ดีความคิดที่ดีนะครับ จะนำพาคุณพบเจอกับสิ่งดีๆ หรือทางออกของปัญหาต่างๆ ผมเชื่อว่าบางคนอะมันมันมีเกณฑ์พลังงานที่ในในในเดือนตุลานี้หรือในระยะเวลาใกล้ๆเนี่ย วางแผนจะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยว ไปพักอ่าไปไปอยู่กับตัวเอง ไปบำบัดไป healing ตัวเองนะครับ อาจจะเป็นไปในจังหวัดใกล้ๆ ไปในประเทศใกล้ๆนะครับ เหล่านี้ก็ได้ ผมรู้สึกว่านะครับ ถ้าใครเป็นคนโสดเนี่ยแล้วความรักของคุณ คุณกำลังมีความสัมพันธ์ที่แอบชอบ หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะต้องมีการ take action บางอย่างก็ได้นะครับเนี่ย take action ในเรื่องราวของบอกความรู้สึก บอกสิ่งที่ต้องการนะครับ บอกความในใจก็ได้ หรือใครที่ความสัมพันธ์เป็นคู่นะครับ ก็วางวางอำนาจ วางการครอบครอง วางเป็นการเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ ต่างๆลงไป เพราะว่า Knight of Swords เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบการคุมอะไม่ว่าเขาคุมคุณหรือคุณคุมเขาเนี่ยมันอาจจะต้องวางตรงนี้ลงก็ได้นะครับ ระวังในเรื่องราวของสุขภาพเนาะสุขภาพจากความเครียด เพราะว่าในตำแหน่งสองตำแหน่งตรงเนี้ยมันเป็นในเรื่องราวของสุขภาพได้เหมือนกันนะครับ ความเครียดการนอนไม่หลับ นอนไม่เพียงพออะไรต่างๆ เหล่านี้มันอาจจะส่งผลนะครับต่อสุขภาพของคุณ ผมรู้สึกว่านะครับ ในเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ใครที่ทำงานนะครับ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็อาจจะต้องคิดเยอะนิดหนึ่งเนาะในเดือนนี้คิดเยอะนิดนึง คิดแผนการตลาด คิดโปรเจกต์นะครับ อะไรต่างๆ มันมันมีเรื่องให้เข้ามาให้คิดให้ให้วุ่นวายเยอะเหมือนกัน แต่สิ่งดีๆคือ มันได้เงินนะครับ มันได้เงิน มันได้ connection หรือมันได้เขาเรียกว่ามันได้ มันได้สิ่งดีๆกลับมานะครับ Ten of Swords ถ้าใครยังอยู่ในงานที่ไม่ใช่แน่นอนจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานสูงมากๆ ถ้าคุณกำลังมองหาหรือคุณมีแผนแล้วว่าคุณอยากจะออกไปทำอะไรในเดือนตุลานี้อาจจะเป็นจังหวะของคุณก็ได้ที่จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับ ไปอยู่ในงานที่เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ ถ้าถามว่าคุณมีโชคไหมเนี่ยโชคลาภของคุณมันอาจจะเป็น โอกาสที่เข้ามาเนาะมันเป็นโอกาสที่เข้ามา โอกาสดีๆ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณโชคดีเพราะว่าคุณมีมุมมองที่ดีก็ได้นะครับไพ่ใบนี้เนี่ย Page of Swords นะครับ Page of Coins เนี่ยสองใบนี้ผมให้ความรู้สึกเหมือนการเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่ไอเดียใหม่ๆนะครับลู่ทางใหม่ๆดังนั้นในเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวราศีเมถุน key ของคุณอีกอย่างหนึ่งเลยคือ Nine of Cups ครับคือความสุขคือความการมีความสุขกับชีวิตการมีความสุขการพาตัวเองไป enjoy บ้างกับชีวิตนะครับไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าได้ fulfill ตัวเองหรือเติมเต็มตัวเองบ้างนะครับไม่ใช่แค่แบบทำงานนะครับแล้วเครียดอะไรต่างๆอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ Knight of Wands เนี่ยถ้าถามว่า ในเดือนนี้เนี่ย คุณต้องเชื่อใจตัวเองสูงมากๆนะครับ เชื่อใจตัวเองไว้วางใจตัวเองนะครับไว้วางใจในงานที่คุณทำนะครับแล้วก็ ปล่อยวางผลลัพธ์ผมยังเน้นย้ำเสมอครับอะไรที่เราต้องการเราเราต้องปล่อยวางผลลัพธ์เราต้องปล่อยวางความกังวลเราต้องปล่อยวางความคาดหวังครับแล้วเราจะได้ จริงๆ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องเงินอยู่นะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำได้เลยคือนอกจากคุณบริหารจัดการการเงินของคุณให้ดีละนะครับก็คือการหาช่องทางให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องราวของจิตวิญญาณหรือโลกภายในก็คือการสำนึกรู้คุณหรือการขอบคุณเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับคำแนะนำในเรื่องของงานสำหรับชาวราศีเมถุน คำแนะนำนะครับในเดือนตุลาคมสำหรับชาวราศีเมถุนครับ เนี่ยครับคิดเยอะคิดมากกังวลนะครับหรือตัดสินใจไม่ถูกจะเอายังไงดีเชื่อใจตัวเองนะครับเชื่อใจเสียงภายในของตัวคุณแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า งานของคุณเนี่ยอาจจะ ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับบางครั้งความคิดเยอะความคิดมากมันก็ทำให้คุณคิดไอเดียดีๆไม่ออกหรอกนะครับลองปล่อยวางดูลองผ่อนคลายดูนะครับคำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับชาวราศีเมถุน นี่เลย Creative and Involved นะครับต้องบอกว่าความรักของคุณเนี่ยดูสดใสนะครับดูพัฒนานะครับต้องบอกว่า มีอะไรดีๆเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักนะครับ พากันไปทำกิจกรรมนอกบ้านพากันไปเที่ยวนะครับ ไปเดทกันนะครับมันเป็นสัญญาณที่ดีครับของการเจริญเติบโตในความรักในความสัมพันธ์หรือถ้าใครเป็นคนโสดก็คือหาเวลาอยู่กับกิจกรรมยามว่างของตัวเองก็ได้คุณจะค้นพบว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นเนาะมันอาจจะเป็นพลังงานแบบนี้ก็ได้นะครับ คำแนะนำในเรื่องของการเงินครับเป็นอย่างไรในเดือนตุลาคมนี้สำหรับชาวราศีเมถุน คำแนะนำนะครับในเรื่องของการเงินครับ Playing it safe ครับไพ่ใบนี้เนี่ยคุณกังวลเรื่องเงินนะครับคุณไม่กล้าใช้เงินบางคนแบบจะใช้เงิน ออกไปก็กลัวนะครับอะไรต่างๆผมรู้สึกว่าถ้าคุณคุณต้องหาโอกาสให้ตัวเองหาช่องทางสร้างเงินให้กับตัวเองมากขึ้นคือบางทีคุณอาจจะต้องใช้เงินออกไปกับ ความสุขบ้างอะ ไม่ต้องไปกลัวว่าเงินจะหมด จริงๆเหมือนเอาเงินไป เวลาคุณเอาเงินไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีความกังวลแต่คุณลองคิดว่าเงินคือพลังงานชีวิตเงินได้ทำหน้าที่ของเงินอย่างดีที่สุดแล้วอะในการที่แบบ ให้คุณใช้จ่ายซื้อสิ่งที่คุณต้องการนะครับให้คุณใช้จ่ายออกไปกับการ ลงทุนในตัวเองไปกับการเดินทางท่องเที่ยวหาประสบการณ์ต่างๆดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่านะครับคำแนะนำในเรื่องราวของการเงินคือ กล้าที่จะใช้เงินบ้างเนี่ย letting go ครับอย่าปล่อยให้เงินควบคุมคุณนะครับ อืมหลายๆคนเงินควบคุมชีวิตคุณอยู่นะคือ ฉันไม่มีเงินฉันกลัวเงินหมดนะครับฉัน ไม่กล้าใช้เงินอะไรต่างๆเงินควบคุมคุณอยู่ดังนั้นคำแนะนำในเรื่องของการเงินเลยคือคุณจะทำอย่างไรที่จะปล่อยวางนะครับหรือปล่อยความกลัวในเรื่องของเงินได้ก็คือสำหรับผมวิธีผมเลยคือ ขอบคุณงานที่ทำอยู่แล้วก็เชื่อว่า เงินมันเป็นเหมือนอากาศอะเงินอยู่ในอากาศอากาศมันไม่ได้มีวันหมดอะเงินก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นสำหรับผมเนาะ ผมมาปรับที่ตัวเองว่าให้รู้สึกสบายใจในเรื่องของเงินให้ได้ไม่ว่าเงินจะโอนเข้ามาในบัญชี มากหรือน้อยอะครับในแต่ละเดือนหรือในแต่ละวันก็จะสำนึกรู้คุณเงินนั้นมองเงินจำนวนน้อยจำนวนเยอะมีความสุขเท่ากันอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็อาจจะเป็นข้อความครับแมสเสจทั้งหมดที่ส่งถึงชาวราศีเมถุนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับขอบคุณครับ